เป็นเพลงละครสร้อยสบันงาครับผมแล้วก็ ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบเพลงนี้มากอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่ถ่ายช่วงที่ถ่ายละครกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำ cover ใน YouTube ครับผมก็ช่อง YouTube ของผมณภัทรเสียงสมบูรณ์นะครับ search หรือว่าชื่อเพลงว่าเทียนสองใจก็สามารถติดตามกันได้
ชอบเพลงนี้แต่รักนางเอกใช่ไหมคะ
ใช่ เพลงดีครับความหมายดีเพลงความหมายดีเพลงความหมายดี
ลองแล้วมันซึ้งกว่าเดิมไหมอ่ะ
ซึ้งไหม
ความหมายมันดีกว่าเดิม
ความหมายมันรู้สึกดี
อ๋อ
มันอินไหมอิน
อ๋อ
กว่าเดิมไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ภาพนางเอกก็ลอยมาตลอด
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบเฟิร์น
ฮะ
เป็นภาพน้องเทียนหรือภาพใบ
นักแสดงเขาชื่ออะไรนะนางเอกชื่ออะไรนะ
งาม
งามงามหน้างามครับหน้างาม
น้องเทียน
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ครับ
เขางามเหมือนชื่อไหมครับ
ในเรื่องงามงามเหมือนชื่อครับในเรื่อง
แล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงงามยิ่งกว่าชื่อ
ชอบการทำกันบ้านเลย
ครับ
คือตอนนี้ คนจะแซวไงว่าเราเป็นแบบ
อ๋อ
ข้างหลังแล้ว
ดูคลั่งรักดูทุก moment
อ๋อ ครับก็
ยอมรับไหมคะ
<laughs> มันพิเศษครับมันพิเศษแล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขตอนตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยก็มีความสุขตลอด
คิดว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องปกติไหมคะ
น่าจะปกตินะหรือไม่ปกติเหรอ
ปกติก็คนมีแฟนไง
ปกติเนี่ยก็ รู้สึกว่า ปกตินะก็ได้ใช้เวลาได้ทำอะไรอย่างคนทั่วไปอย่างที่เราคิดไว้ทั้งคู่อย่างเงี้ยครับก็ นั่นนะ ครับ
My Valentine
ครับ ใช่ใช่
วาเลนไทน์ปีนี้มันพิเศษมากไหมคะ
วาเลนไทน์แรกด้วย
ใช่เป็นวาเลนไทน์แรกที่ได้ spend time ได้อยู่กับเขาเนี่ยครับก็ดีครับน่ารักมากๆเลยแล้วก็
อันนี้เป็น before แล้วเดี๋ยวจะมีวันจริงอีกนะคะในเป็น
คง
อันนั้นคือซ้อมหรือ
ไม่หรอกเราจริงๆเราไม่ได้แบบถือว่าวันพิเศษหรืออะไรทั้งนั้นเราคุยกันรู้สึกว่า <laughs> เออคือไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่แบบ14เป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันไหนวันไหนที่เราสะดวกอะไรก็ไปกินข้าวไปอะไรกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
เมื่อคืนนี้มัน moment เมื่อคืนมัน
ครับผมอยากให้เห็นกล้องจังเลย จุดแดง จุดแดงด้วยนะ
คุ้มค่าแล้วที่ทำตั้งนาน คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ก็
เอาพูดถึง moment นิดนึง
ก็ดีครับตื่นเต้นกันทั้งคู่เลยครับก็เป็นอะไรที่ มันก็ไม่คาดคิดว่าเออเราจะมานั่งกินข้าวด้วยกัน ในวันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยใช่
สิ่งที่คุยกันมันคืออะไรจากปกติเพื่อนน่าจะคุยกันสัพเพเหระแต่พอมันเปลี่ยน
อย่างมื้อนี้มาพิเศษยังไงเวลาคุยกัน
พอมาเปลี่ยน moment สถานะ
คุยกัน
มันอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวที่ให้เขาคุยกับผีก่อน
อาหารอร่อยอาหารอร่อยอยู่แล้วแล้วก็ เออ ก็ได้ของขวัญแบบเตรียมกันให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีช่อดอกไม้ที่เรา รู้สึกเราเลือกรู้สึกว่าเออ มันบ่งบอกถึงตัวเขาแล้วเราก็อยากให้เขาอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับก็สลับกันให้แล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เขามีให้เราเหมือนกันก็น่ารักมากๆเลย
ช่อที่เราให้นี่มันดอกไม้ที่เราให้เขานี่ความหมายมีอะไรเป็นพิเศษ
เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามีซ่อนความหมายอยู่ด้วย ดอกคัตเตอร์
เหรอผมเลือกแค่สีโทนที่เห็นแล้วคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยไม่มั่นใจว่ามีความหมาย
อ่า
มีความหมาย
แต่ความใหญ่ไม่แพ้กันเลยนะ
อะไรนะ
ความใหญ่ของช่อนี่คือไม่แพ้กันเลยนะ
ใช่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 ก็ตัวผมใหญ่มั้งครับ <laughs> นั่นแหละครับ
มีการ์ดด้วยในการ์ด เขียน
ใช่ก็เราก็แลกกันมีให้กันทั้งคู่ก็เขียนแล้วก็แลกกันอย่างเงี้ย
มีลงท้ายเป็นแฟนกันนะไหมคะ
ไม่มีในจดหมาย
แต่อะไรแต่
แต่มื้อหวานของหวานของเขาก็อร่อยมากนะที่ร้านเมื่อวาน <laughs> ของหวานเขาก็ดีมากเลยเสียดายถ้าวันนี้ไม่มีงานผมจะกินให้หมดเลยเมื่อวาน
แล้วเมื่อคืนตกลงสถานะกันไหม
เมื่อคืนไม่ได้ตกลงสถานะกันก็
ตกลงกันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
ไม่ใช่ก็ เราก็รู้สึกเหมือนที่ผมเคยพูดไปว่าจริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมี อะไรมาจำกัดความเราหรอกแค่เรารู้สึกดีต่อกันเรา treat กันและกันแล้วก็ให้ความสำคัญกันและกันแค่นี้ผมว่ามันก็เพียงพอมากๆแล้ว
แล้วคำเรียกแทนกันมันเปลี่ยนไปยังครับตอนนี้
ไม่ค่ะ
เราน่าจะโดนแซว
ครับ
เราก็ตอบว่าจ๋า
<laughs> ก็มีบ้างครับเขาก็จะชอบให้แบบ เรียกแบบน่ารักน่ารักไม่เรียกเสียงเบาๆไม่ต้องเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงอะคะ
เออเราว่ายังไง
example ได้ไหมคะ
นี่คือใบ
มีคนพร้อมกว่า
<laughs> ก็เมื่อก่อนตอนที่ช่วงที่เราถ่ายทำงานเป็นเพื่อนกันก็จะตะโกนแบบใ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 บเลยตอนนี้ก็ใบใบครับใบขา นั่นแหละ ก็ประมาณนั้นเนี่ย <laughs> ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น
นายด้วยความที่เราไม่รีบจำกัดความเราถือเคล็ดด้วยไหมคะที่ไม่เรียกแบบใช้คำว่าแฟนกัน คนเราแอบ เรื่องนี้
ไม่ได้ถือนะไม่ได้ถือก็ไม่ มั่นใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ถือเราไม่ได้ถือเคล็ดไม่ได้ถืออะไร ครับ แต่ก็น่าจะเรียกได้ละมั้งละครับ
เรียกอะไรเรียกว่าแฟน
ไม่รู้รอถามเขาเอง <laughs> ใช่เดี๋ยวรอเขากลับจากต่างประเทศนะ
พาดหัวเลยได้ไหมอ่ะ
ฮะ รอถามเขาก่อนสิ
รอคำตอบ
รอคำตอบ
แฟนเนี้ยหรอ
แต่เมื่อคืนเราก็ แบบมีความคลั่งรักแม้แต่ป้ายบิลบอร์ด
เออ
ไปถ่ายรูป
ที่แม่หมูลงแซวแม่หมูลงแซวว่าแบบ
ใช่ใช่ก็คือจริงๆบอร์ดบิลบอร์ดโฆษณาเขาสวยมากนะแล้วก็รู้สึกว่าเราขับไปไหนในกรุงเทพตอนนี้ก็เจอเขากับป้ายซาบีน่าอยู่ตลอดเนี่ย
ทุกส่วน
เออแล้วก็วันนั้นก็ทำงานกับแม่เสร็จก็ไปกินข้าวกันที่เกสรแล้วก็เดินออกมาก็แบบหน้าคุ้นๆออกไปก็คือหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบยาวเหยียดมากเลยแล้วก็ ครับก็สวยครับ
เห็นบอกว่ากว่าจะได้รูปคู่นี่แม่หมูเขาบอกว่าเหนื่อยอยู่นะกดหลายช็อตอยู่เหมือนกันใช่ไหม
บิลบอร์ดสวยเลย ใช่ใช่ตอนแรกแบบถ่ายตอนยังมีแสงอยู่แล้วก็เดินไปแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะมันไม่ชัดไม่เราก็เลยขอแม่กลับมาถ่ายอีกรอบนึงก็อยากให้ออกมาน่ารักน่ารัก
แล้วรูปเมื่อคืนทำไมเรายังไม่ลงเห็นใบเฟิร์นลงคนเดียว รอฟิล์มเหรอรอฟิล์มอยู่
เอาจริงๆนะพูดตามตรงเลยนะ ผมอยากเก็บ moment ทุกอย่างยังไม่อยากเล่นโซเชียลอะไรทั้งนั้นแค่นั้นนะใช่
อ่า
เออ
เก็บไว้คนเดียว
ก็เก็บบรรยากาศเก็บทุกอย่างก็เมื่อวานก็ยกมือถือมาแค่ถ่ายรูปเขาอะไรแค่เนี้ยไม่ได้มาเล่นหรือว่าดูอะไรมากอยากเก็บ
ไปเมื่อคืนนอนหลับไหม
หลับหลับ ฝันดีฝันดี <laughs> นั่นแหละครับ
แล้วนะคือนายก็ยังไม่เลิกเขินใช่ไหม
ก็ผมเขินนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะห้ามความรู้สึกเขินยังไงแต่มันเขิน
แต่มันดีขึ้นบ้างยังนายเวลา
<laughs> ฮะ
คนแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออขนาดพี่หอมอย่างเงี้ยพี่หอมกับพี่แอฟเขาก็แซวเขาอุตส่าห์โพสต์เลยว่าเขาทนไม่ได้ เออกับการที่เราโพสต์รู้สึกยังไง
อ๋อ ก็ จริงๆพี่หอมอะอยู่ในกองอ่ะผมบอกเขาเลยนะพี่หน้าเหมือนใบเฟิร์นมากเลยนะมองด้านข้างเนี่ยจริงๆหน้ามีความเหมือนใบเฟิร์นพี่เขาก็มาก็เรียกนะนายคะนายขาบ้าง <laughs> แต่ไม่เขาแซวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยพี่หอมก็น่ารักอยู่ในกองถ่ายละครด้วยกันอย่างเงี้ยครับ ก็
แล้ววันที่14จริงๆมีแผนนัดไปไหนไหมคะ
ปีนี้ไม่ได้มี plan อะไรส่วนใบก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศก็ไปทำธุระของเขาอย่างเงี้ยครับผมก็เลย
เราก็เลยฉลองไปกับเมื่อวาน
ใช่เขาก็เลยจองร้านอาหารให้ก่อนหน้านี้วันที่12ก่อนที่เขาจะบินไปอย่างเงี้ย
เขาไปทำอะไรไปทำบุญ
น่าจะไปไหว้พระนะถ้าจำไม่ผิด
กลายเป็นว่า
ไปขอไปเสริมดวงความรักเพิ่มขึ้น
ไม่แน่ใจถ้าผมถามแล้วเขาบอกเดี๋ยวบอกแล้วไม่เป็นจริง
พี่นายครับมีโอกาสเห็นคลิปใน TikTok ที่ยายไลฟ์อยู่แล้วเราที่ใบเฟิร์นเปิด
อ๋อ
เปิดคุยกับเรา
เห็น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 
แล้วเราพูดว่า
จำไม่ได้พูดว่าอะไร
เอ๊ะใช่เปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาจริงๆตอนนั้นตกแบบตกใจเหมือนกันนะไปดูวิดีโอแล้วก็เออยายน่ารักดีขำ
มันมีหลายช็อตเลยนะที่ช่วงที่เปิด ลำโพงเราคือเราคุยกัน
อ๋อ นั่นแหละให้อยู่ใน TikTok กันแหละดีแล้วพี่ <laughs> ให้อยู่ใน TikTok กันแหละ
เขาเป็นคนเอามา